ก็โดยรวมนะครับผมยังมองว่าตัวตลาดหุ้นไทยเองก็อืมยังเป็นภาพของการรอปัจจัยเนาะปัจจัยต่างประเทศก็ยังเป็นการรอ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนปัจจัยภายในวันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องอ่าไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้พี่อาทิตย์เล่าไปแล้วด้วยหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นเรื่องการอ่ารอการประชุมคอรอมอนะครับทำให้ภาพรวมตัว เอส ห้าสิบ แซด สองสี่ หรือว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็ยังเหมือนจะไม่ได้ไปไหนนะครับอันนี้ถ้าเรามาดูในในด้านเทคนิคเพิ่มเติมนะครับตัวแท่งเทียนอันนี้เดี๋ยวผมขอ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ผมยังไม่ได้แชร์เนาะ
คุณหนึ่งแชร์ได้เลย
ค่ะ
แชร์หน้าจอได้เลย
ครับผมอ่ะอันนี้ขึ้นไหมครับ
มาแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วนะครับโอเคครับสำหรับตัว เอส ห้าสิบสอง อ่า เอส ห้าสิบ แซด สองสี่ ในวันนี้นะครับก็คิดว่าจริงๆเรามองว่ามันภาพของการ rebound อ่า sideway นะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้นะครับเนื่องจากว่าแท่งเทียนของเมื่อวานเนี่ยเขาเป็นอ่าแท่งคือมีลักษณะเป็น doji นะครับแล้วก็อ่า volume เนี่ยยังไม่มีเท่าไหร่แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังดูเป็นตัดลงทุกอย่างเนี่ยยังมองอยู่ในภาพของการเรียกว่าอยู่ในฝั่งอ่อนตัวแต่ว่าแท่งเทียนที่เป็น doji วันนี้ถ้าวันนี้เนี่ยปิดเป็นแท่งเขียวได้ผมคิดว่าช่วงถัดไปมีโอกาสที่จะเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นไปได้นะครับโดยวันนี้ให้แนวต้านสำคัญเลยก็คือแถวๆสักเก้าร้อยยี่สิบหกจุดนะครับเก้าร้อยยี่สิบหกจุดเนี่ยคือครึ่งแท่งของเมื่อเมื่อวันเมื่อวันเมื่อวันศุกร์นะครับก็ถ้าปิดเหนือครึ่งแท่งของเมื่อวันศุกร์ไปได้เนี่ยตรงนี้สัญญาณที่จะฟื้นตัวเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นดีขึ้นนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยผมว่าด้านล่างเนี่ยมันเริ่มจำกัดแล้วนะครับโดยที่ผมมองว่าแนวแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่บริเวณสักเก้าร้อยเก้าจุดนะครับตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้ลงมาใกล้ๆแถวๆด้านล่างแล้วการที่เราจะไป short ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีนักนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่ามีสองทางก็คือ wait and see ไปก่อนหรือว่าด้านล่างถ้าลงมาแถวๆเก้าร้อยจุดก็อ่าเก้าร้อยเก้าจุดเนี่ยก็เน้น trading long ขึ้นไปนะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือรอให้เบรกเก้าร้อยยี่สิบหกจุดไปก่อนแล้วค่อยเล่น follow long ตรงนี้ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีเหมือนกันครับผมสำหรับตัว เอส ห้าสิบ แซด สองสี่ ครับ
อืมก็ยังมองเห็นทิศทางของโอกาสในการ
ค่ะ
rebound อยู่นะสำหรับวันนี้แต่ว่าก็ต้องรอดูหลังจากช่วงนี้นึงเพราะว่ามันค่อนข้างจะดูนิ่งๆในเช้าวันนี้นะพี่จอย
อืม คือนิ่งมากจริง เอาจริงๆ คือแบบว่าเมื่อวานนี้อย่างที่อย่างที่เกริ่นไปตอนช่วงต้นคุณผู้ชม ตอนถ้าย่อย time frame ไปอีกนิดนึงนะคะคุณหนึ่งจะรู้สึกแบบว่าท้ายตลาดมันมีความพยายามเต็มที่เลยอะหลังจากที่มัน
ครับผม
อืม
sideway อยู่นานนะคะ มันมีความพยายามที่อยากจะอยากจะกลับตัว แต่พอเช้าวันนี้มาเหมือนเปลี่ยนใจอะเหมือนจะแบบว่า เอ๊ะหรือรออย่างที่คุณหนึ่งว่า wait and see ก่อนดีกว่า รอก่อนดีกว่า
อืมเนาะมันมีมันมีหลายปัจจัยด้วยแหละค่ะที่แบบยังต้องรอความชัดเจนอย่างอย่างแม้แต่เรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ dot plot ดูทิศทางมันโอเคแหละใช่ไหมคุณหนึ่งแต่ว่าของปีหน้าเนี่ยก็ต้องมารอดูอีกว่าเอ้ยมันจะมีการลดกี่ครั้งคุณหนึ่งมองยังไงดีกว่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยพวกนี้
อืม
อ่าถ้าเป็นตัว dot plot นะครับคือตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นในรอบของเดือนกันยายนเนี่ยอ่าเหมือนทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยเขาประเมินไว้ว่า พอหลังในปีในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอาจจะมีลดสัก สี่ ครั้งนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดู
อืม
Fed Watch ทู เพิ่มเติมเนี่ยจะพบว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เป็นการลดดอกเบี้ยครั้งหนึ่งนะครับ จนถึงสิ้นหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็คือเดือนมกราคมจนถึงธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอาจจะเหลือลดเพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อันนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับก็คือ
อืม
ผมในในส่วนตัวผมผมคิดว่าน่าจะลดอยู่ในช่วงในกรอบสักสามครั้งมากกว่านะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางฝั่งนโยบายของประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็อาจจะทำให้ภาพของตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้
อืม
ลดลงเร็วถึงเป้าหมายของเฟดเร็วตามที่ตลาดเคยคาดการไว้แล้วก็มีโอกาสที่จะอยู่ในระดับที่เหมือนว่าทรงตัวสูงขึ้นกว่ากว่าเดิมที่เคยคาดการไว้ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้การลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย ทำได้ยากมากขึ้นกว่าเดิมเขาก็เลยต้อง ปรับตัวมุมมองดอทพลอตของเขาเนี่ยขึ้นสักผมคิดว่าครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะเหมาะสมครับผม
ค่ะไม่น่าจะถึง
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากที่คาดการณ์กันไว้แบบนั้นแล้วก็รวมถึงฟังจากคุณหนึ่งด้วยคุณหนึ่งวันนี้ครม.จะมีอะไรให้เราลุ้นเหรอคะ
อืม
อืมผมว่าก็คงเป็นอาจอาจอาจจะนะอาจจะเป็นเรื่องอ่าเกี่ยวกับพวกการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคบริโภคปลายปีอาจจะเป็นเกี่ยวกับอ่าไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่คล้ายๆกับพวก Easy Re อ่า Easy e-Receipt ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ยังต้องลุ้นต่อไปเพราะว่าก็ยังไม่ได้เห็นหน้าข่าวที่ออกอะไรมาเป็นพิเศษเหมือนกัน
เออไม่ พอคุณหนึ่งพูดมาแบบนี้พี่ก็นั่งนึกเอ๊ะแต่เออเงียบจริงแฮะ
อืมอืมเนาะ
นี่มันวันที่สิบ สิบเจ็ดแล้วเออไม่มีเรื่องพวกนี้เข้ามาให้เราแบบลุ้นเลยเนาะ
ใช่ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้ด้วยในปีนี้แปลกเหมือนกันนะคะ
ใช่ก็ก็ยังเป็นมาตรการที่ก็คาดหวังนะครับถ้าเกิด
เออ
อืม
ว่ามีออกมาก็น่าจะช่วยให้กลุ่มอ่าค้าปลีกกลุ่มการบริโภคของเราเนี่ยคึกครื้นได้ในช่วงปลายปีอาจจะเป็นไปได้เช่นกันครับผม
อ่ะโอเคค่ะคราวนี้เนี่ยอ่ะสิ่งที่เราบอกว่าเรารอกันอยู่คือการประชุม
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี แต่มันก็เห็นอยู่แล้วแหละว่ามันเกือบจะมีทิศทางที่ชัดเจนนะว่าเขาน่าจะมีการลดดอกเบี้ยดังนั้นนะคะกรอบภายในสัปดาห์นี้คุณหนึ่งเราเราควรจะทำยังไงดีคะกับตัวของมองเป็นภาพภาพสัปดาห์เลยนะคะเพราะว่าไหนๆมันก็ใกล้วันหยุดมากๆแล้วคุณหนึ่งมองไงบ้างคะทิศทาง
สำหรับตัว เอส ห้าสิบ แซด สองสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็สำหรับตัว เอส ห้าสิบ แซด สองสี่ นะครับจริงๆก็คือพูดคล้ายๆกับที่ที่เราไปตอนแรกนะครับก็คือมองว่า
อืม
เก้าร้อยเก้า จุดเนี่ยอันตรงเนี้ยเป็นแนวรับสำคัญนะครับถ้ายังไม่ได้หลุดลงมาผมมองว่าภาพรวมของตัว เอส ห้าสิบ แซด สองสี่ ยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่ามันเขาเรียกว่าเป็น เอ่อในช่วงที่ผ่านมาเป็นการพักตัวในกรอบขาขึ้นครับผมแล้วก็ เก้าร้อยเก้า จุดเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลงมาใกล้ๆผมมองว่า การเล่นเก็งกำไรรองขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เรียกว่า risk reward เนี่ยค่อนข้างสูงมากกว่าเนื่องจากว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะ rebound ขึ้นไปตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นภาพแรกที่ผมมองส่วนถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้ลงมาระหว่างสัปดาห์นะครับไม่ได้ลงมาถึงเก้าร้อยเก้าจุดแต่ว่าฟื้นตัวขึ้นไปเหนือเก้าร้อยยี่สิบหกจุดอันนี้ผมก็คิดว่าภาพฟื้นตัวอาจจะเห็นชัดขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบเส้น
อืม
อืม
กรอบ sideway down ด้านบนตรงนี้ได้นะแถวๆสัก
แนวต้านด้านบนค่ะ
อ่าผมขอดูก่อนแถวๆสัก เก้าร้อยสี่สิบห้าจุด เก้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม จุดตรงเนี้ยเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าให้ด้านล่างครับด้านล่างคือ เก้าร้อยเก้า จุด ถ้าลงมาใกล้ๆนั้นเน้นเล่น rebound ขึ้นไปส่วนด้านบนก็คือ เก้าร้อยยี่สิบหก จุด ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็ตรงเนี้ยก็เป็นจุดที่ follow long แต่ว่าถ้าอยู่แถวๆนี้เนี่ยตรงนี้อาจจะเลือก wait and see มากกว่าหรือว่าอาจจะเล่น long ไปเลยก็ได้ถ้าถ้ารับความเสี่ยงได้ค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะแค่หุ้นบ้านเรานะที่
ค่ะ
wait and see นะ ทองคำก็ wait and see นะคะ
อ่ะดูทองคำกันหน่อยไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs>
ครับผมครับตัวทองคำนะครับตัว Gold Spot ก็จริงๆต้องบอกว่าราคาทองคำช่วงนี้แปลกนะครับถ้าหลายคนสังเกตก็คือเหมือนเขาเคลื่อนไหวไปในอ่ามันจะมีบางช่วงนะครับที่เขาเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับตัว Dollar Index ซะมากกว่านะครับถ้าเราไปดูอ่าอันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนชาร์ตนะครับถ้าเราไปดูภาพเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งเป็นตัวราคาทองคำนะครับอีกเส้นหนึ่งเป็นตัว
อืม
Dollar Index นะครับจะเห็นว่า correlation ระหว่างตัวราคาทองคำกับ Dollar Index เนี่ยเขา เพิ่มสูงขึ้นมาต่อเนื่องนะครับในช่วงที่ผ่านมาซึ่งมันเป็นช่วงที่เรียกว่ามันผิดปกติของของสินทรัพย์นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตัวราคาทองคำเนี่ยมักจะเคลื่อนไหวตรงข้ามกับตัว Dollar Index ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตัวราคาทองคำช่วงเนี้ยถ้า Dollar Index แข็งค่าขึ้นไปต่อเนี่ยมันมีโอกาสที่ตัวราคาทองคำอาจจะเป็นภาพของการฟื้นตัวได้นะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้ากลับไปที่ราคาทองคำก่อนนะครับ คือถ้ากลับไปที่ราคาทองคำเนี่ยโมเมนตัมที่มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ก่อนแล้วก็ตรงช่วงเมื่อวานนี้นะครับตัวราคาทองคำเนี่ยเขาถูกขายลงมาค่อนข้างแรงนะครับอันเนี้ย ผมก็เลยมองว่าโมเมนตัมระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยยังจะอยู่ในภาพของการ sideway ถึงมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อยู่นะครับแต่ว่า
อืม
ให้ดูที่แนวรับก็คือ สองพันหกร้อยสี่สิบ เอาไว้นะครับถ้าหลุด สองพันหกร้อยสี่สิบ ลงมาคิดว่าน่าจะลงไปแถวๆกรอบ สองพันหกร้อยยี่สิบ อีกรอบหนึ่งได้นะครับส่วนด้านบนเนี่ยวันนี้มองที่ สองพันหกร้อยหกสิบห้า ครับผมถ้า
ค่ะ
กลับกันก็คือตัว Dollar Index ฟื้นตัวไปต่อแล้วก็ราคาทองคำปรับตัวขึ้นตามเนี่ยถ้าเหนือ สองหกหกห้า ขึ้นไปตรงเนี้ยอาจจะเป็นภาพของการฟื้นตัวรอบใหม่ของตัวราคาทองคำได้นะครับโดยที่มีเป้าหมายด้านบนก็คือการขึ้นไปทดสอบ สองเจ็ดสองศูนย์ สองเจ็ดสองห้า ประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นยอดของช่วงสัปดาห์ก่อนได้นะครับผม
ค่ะ จริงๆทองคำไม่น่าจะรอเฟดเพราะว่าตลาดน่าจะรับรู้ไปแล้ว
อืม
ทองคำก็รออะไรคะ
อืมคือคือจริงๆอ่ะผมว่าราคาทองคำเนี่ยถ้าเขา คือผมอ่ะคิดว่าเขาอ่ะรอรอเฟดเหมือนกันนะครับเพราะว่า สุดท้ายเนี่ยพอตลาดเนี่ย อ่าพอเรื่องเฟดการประชุมเฟดออกเนี่ยสุดท้ายมันจะต้องเห็นภาพอย่างหนึ่งก็คือเป็นการไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็น buy on fact หรือ sell on fact ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยขับเคลื่อนแรงนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้แหละก็ตัวราคาทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนแรงแรงตามได้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผมผมกลับเป็นมองว่าถ้าดอลลาร์ปรับตัวขึ้นแรงตรงเนี้ยราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เนื่องจากว่าถ้าเราไปดู
อืม
correlation เนี่ยคือตอนนี้เขากลับมา correlation เป็นบวกกัน
ค่ะ เออ ปกติเขาเขาจะตรงข้ามกันเนาะ
อืม
ช่วงนี้เขาก็มารอกันซะ
ใช่ครับ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเทียบกับ จี โอ ล่ะคะ จี โอ แซด
คือถ้าเป็น จี โอ แซด สองสี่ นะครับก็ วันนี้ครับให้ดูที่บริเวณ สองหกห้าศูนย์นะครับถ้าไม่หลุดสองหกห้าศูนย์ลงมาเนี่ยตรงนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับให้ไปรอดูข้างบนก็คือเขาอะจะต้องจะต้อง sideway ไปก่อนแหละแล้วก็ไปดูด้านบนนะครับก็คือสองหกเจ็ดศูนย์ถ้าสองหกเจ็ดศูนย์ดีดเหนือขึ้นไปนะครับตรงเนี้ยมีโอกาสที่ตัว จี โอ แซด สองสี่ จะเป็นภาพของการฟื้นตัวได้นะครับแล้วก็มองแนวต้านด้านบนเลยก็คือตรงที่เขาเคยขึ้นไปแล้วก็ตัวทุบลงมานะครับแถวๆสัก สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญเนี่ยจะเป็นเป้าหมายนะครับส่วนในกรณีที่กลับกันก็คือระหว่างวันเนี่ยเป็นการหลุดสองหกห้าศูนย์ลงมาอันนี้ผมมองว่าน่าจะกลับลงไปด้านล่างนะครับก็คืออ่าสองหกสองศูนย์ตรงนี้จะเป็นแนวรับถัดไปครับผมภาพโดยรวมวันนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
ถ้าณปัจจุบันนะผมมองว่า Wait and see เนี่ยน่าจะยังดีกว่าในโซนนี้นะครับหรือว่าถ้าใครถือ
อืม
short มาแล้วเนี่ยเน้นเป็นการถือ short ต่อแล้วแล้วก็ใช้สองหกเจ็ดศูนย์เป็นจุดที่อ่า stop loss สำหรับตัวสถานะ short นะครับ
ค่ะเช้าวันนี้คุณผู้ชมดูรายการเราสบายๆเลยเพราะ Wait and See หลายหลายสินทรัพย์อยู่ <laughs> ไม่ต้องเทรดไปด้วยดูดูไปด้วยฟังไปด้วยนะคะ ปิดท้ายที่ ยู เอส ดี ค่ะ ดูค่าเงินบาทกันก็ได้ ค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดศูนย์แปด
ครับผมสำหรับตัว ยู เอส ดี ที เอช บี นะครับภาพของตัว ยู เอส ดี ที เอช บี ก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ยู เอส ดี ที เอช บี เขาเป็นภาพของการ rebound ขึ้นมานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะมาติดอยู่ที่บริเวณเส้นแนวต้านตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ผมมองว่า อันเนี้ยเขาก็น่าจะรอ เอฟ โอ เอ็ม ซี เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคำแนะนำจากทางฝั่งกรุงศรีของเราเนี่ยคือเราให้ เก็งกำไร trading long ขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่แถวๆสักตอนที่เขาทะลุ สามสิบสามจุดแปด ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมก็เลยมองว่าสถานะ long ที่เราเคยให้ไว้เนี่ยตรงนี้ยังสามารถเน้นเป็นการถือต่อได้นะครับก็ลุ้นครับลุ้นก็คือ ถ้าเขาเบรก สามสิบสี่จุดสอง ขึ้นไปตรงนี้ ยู เอส ดี ที เอช บี มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับแต่ว่า
อืม
ในกรณีที่กลับกันก็คือถ้าไม่ได้เบรก สามสิบสี่จุดสอง นะครับแต่ว่าย้อนกลับลงมาหลุดแถวๆ สามสิบสามจุดแปด ตรงนี้ลงมาเนี่ยสถานะ long ที่เราเคยแนะนำไว้เนี่ยอาจจะต้องเป็นภาพของการ stop loss ไปนะครับโดยรวมเนี่ยยังมองว่าวันนี้เป็น การ sideway เพื่อที่จะรอที่จะเบรกแนวต้านนี้อยู่ครับสำหรับตัว ยู เอส ดี ที เอช บี ครับผม
ค่ะเขาก็พยายามเนาะนี่ชนหลายวันแล้วยังไม่ยอมข้ามสักที
อืม
ใช่ครับผม
ค่ะอ่าได้ค่ะหนึ่งวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ